สวัสดีค่ะ จุ๊บค่ะจากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ้งนะคะ วันนี้มีอะไรมาเล่นนี่ค่ะ ตื้อนี่นะคะ ตัวนี้ชื่อ Joybos ค่ะ Joybos เป็นยังไง Joybos เป็นไม้ม็อบถูพื้นค่ะจาก orrohome นะคะ ทำไมจุ๊บถึงมาให้รีวิวทุกคนดูนะคะ เพราะว่าจุ๊บชอบในตัว Joybos มากอย่างแรก นี่ค่ะ มีความสูง สูงน้อยกว่าจุ๊บนิดนึง 135 เซนติเมตรค่ะ ก็คือว่าตัวนี้ที่ซื้อมาเขาเคลมว่ามันสามารถถูได้ทุกอย่างทั้งแบบเปียกแบบแห้งและก็ที่สำคัญค่ะ มันไม่เปรอะมือค่ะ เวลาเราล้างทำความสะอาดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จุ๊บไม่ชอบที่สุดในการทำงานบ้านก็คือว่าพอเวลาเราล้างถูไม้ถูพื้นใช่ปะคะ ทุกคนคิดถึงนะ เราก็ต้องเอามือไปซักผ้าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องค่ะทุกคน เพราะอะไรคะ ไอตัวนี้มันทำจากอลูมิเนียมใช่ไหมไอสแตนเลสใช่ไหมคะ นี่ค่ะพอถอดมา เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องซักผ้าเองค่ะ เพียงแค่เราใส่ไม้ไปแล้วก็หมุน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 ระบบแรงปั่นอะทุกคนผ้าเราก็จะไอตัวไม้ม็อบก็จะสะอาดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาจะยกไม้ม็อบให้ดูไอตัวถังค่ะ ตัวถังก็จะเป็น ABS ค่ะ อ่ะนี่นะคะ ตัวนี้เป็นรูใส่น้ำยานะ น้ำยาทำความสะอาดค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าใส่ไปตรงนี้ แล้วเวลาเราเสียบไปก็เหมือนแบบไม้ม็อบทั่วไปเลยค่ะ เราใส่ไปแล้วหมุนหมุนหมุน มันจะใช้แรงปั่นอ่ะ เดี๋ยวลองวาง เนี่ย เวลาเก็บใช่ไหมคะ ก็จะเก็บเข้าไป เรียบร้อยนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมา ก็คือว่าทุกคนลองดูนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะให้จุ๊บถอยมีอีกมันสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยอะค่ะทุกคน เข้าได้ทุกซอกมุม นี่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  ดูนะคะ ดูผลงาน มีเส้นผมค่ะ เพราะว่าอะไร บอกก่อน ที่ซื้ออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ สามารถทำความสะอาดได้2อย่างทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบ ทำงานได้2อย่างค่ะ แบบเปียกแล้วก็แบบแห้ง แบบเปียกทำยังไง ก็คือแบบเปียกก็คือใส่น้ำเข้าไปตรงรูนั้นที่จุ๊บบอกใช่ไหมคะ ก็คือว่าสามารถทำความสะอาดเส้นผมที่เยอะๆของเราที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เศษฝุ่นค่ะ ไม่ให้มันฟุ้งกระจายนะคะ ก็ถูง่ายมาก เข้าไปตามซอกตามมุมอะไรได้ทุกมุมเลย 360 องศานะคะ อย่างที่2ก็คือถูแบบแห้ง แบบแห้งทำยังไงนะคะ แบบแห้งก็คือ สมมุติเราทำน้ำหกใช่ปะคะทุกคน ทำน้ำหก ทดลองเทไปฝึบ เทไปปุ๊บ แล้วเราก็เช็ดค่ะ ทุกคนถูถูถู ถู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  แห้งแล้วเห็นไหมคะทุกคนมันง่ายมากนะคะ ถูแป๊บเดียวก็แห้งเลยนะคะ ข้อดีของมันถูเปียกถูแห้งได้หมดเลยนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการทำความสะอาดมันไม่ได้น่าเบื่อแล้วถ้าสมมติว่าซอกใช่ไหมทุกคนที่ทุกคนเบื่อต้องเอามือล้วงเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่ใส่เข้าไปค่ะ สุดไม้ถึงข้างในเลยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้ม็อบมันยาวถึง135เซนใช่ปะเข้าสุดอะสุดทำรู้สึกว่าสะอาดแน่นอนข้างในไม่มีขี้ฝุ่นตกค้างแน่นอนค่ะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมาก นี่นะคะใส่มันเข้าไปค่ะ ทุกคนเห็นไหม ขยับกล้องให้ เนี่ย ก็เหมือนทั่วๆไปเลยค่ะแล้วมันก็จะแบบว่า ทำความสะอาดตัวน้ำไอ้ตัวผ้าเนี่ยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมือเปิดเลยค่ะทุกคนเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่อย่างเช่นจุ๊บมากมากเวลาทำความสะอาดก็เปิดเพลงไปด้วยถูไปด้วยสบายมากเลยนะคะวันนี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสำหรับตัว Joybos นะคะไม้ถูพื้นจาก orrohome นะคะไปหาซื้อกันดูค่ะทุกคนหาซื้อง่ายมากนะคะราคาไม่แพงค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนแปลงร่างเป็น Grab bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้ไหมก็ฉันมันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรักให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง Yeah, it's your boy right here, know what it is. Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไร